น้องสาวคนนี้เขาบอกว่าแล้วคุณหายไปไหนในยามที่เราทุกข์และลำบากขนาดนี้ทำไมคุณไม่มาช่วยบ้าง คนที่ทางฝั่งไทยเขามาช่วยเขามาให้อาหารของกินอะไรเงี้ยแล้วทางแล้วคุณล่ะมีไหมอะไรเงี้ยสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ทุกคนนะคะเมย์สงค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดอีกแล้วนะคะในวันนี้นะคะน้องหอมเองก็มาถ่ายคลิปหน้าบ้านนะคะพี่ทุกคนเนาะก็ในช่วงนี้แน่นอนว่าฝนหยุดตกไปแล้วนะคะแต่ว่าเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมนะคะไม่ว่าจะทางฝั่งไทยหรือทางฝั่งท่าขี้เหล็กนะคะทางฝั่งเมียนมานั่นเองนะคะก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะแน่นอนว่าหลังจากที่ฝนหยุดนะคะน้ำลดลงไปแล้วนะคะก็ยังเหลือขี้โคลนนะคะอีกเยอะแยะอีกมากมายที่ทั้งสองฝั่งยังจะต้องทำความสะอาดหรือว่ากว่าจะกลับมาปกติเหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อนนั้นต้องใช้เวลานานอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็น้องหอมเองก็ยังได้ข่าวว่าฝนฟ้านะคะก็ยังไม่หยุดนะคะก็เห็นว่ายังจะมาเพิ่มเติมอีกนะคะแต่เรื่องนี้เราก็ไม่อยากที่จะให้มันเกิดนะคะแต่ก็เราไม่สามารถที่จะไปห้ามภัยธรรมชาติได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดหรือไม่เกิดนี้เราไม่สามารถที่จะไปห้ามได้นั่นเองนะคะพี่ทุกคนเนาะ แล้วก็วันนี้นะคะน้องหอมเองก็ ถ่ายคลิปหน้าบ้านเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจากในคลิปที่แล้วนะคะก่อนน้องหอมเองได้ทำคลิปไปนะคะก็เรื่องสถานการณ์นะคะที่มี พี่ๆทางฝั่งไทยนะคะคนไทยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะคะพี่น้องชาวในฝั่งท่าขี้เหล็กนั่นเองนะคะที่ เจอสถานการณ์ในน้ำท่วมอย่างที่น้องหอมบอกนะคะทางฝั่งไทยเขาก็ได้รับผลกระทบหรือได้รับความเสียหายเหมือนกันนะคะแต่คนไทยยังมีน้ำใจ เหลือเกินนะคะมีน้ำใจ ล้นเหลือนะคะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องชาวฝั่งท่าขี้เหล็กนั่นเองนะคะและในคลิปนี้นะคะมี PFC นะคะคอมเมนต์มานะคะอยากให้น้องหอมนะคะมา อยากให้น้องหอมทำข่าวนะคะในช่วงที่น้ำท่วมตรงฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะคะหรือว่าฝั่งพม่านั่นเองเนาะส่วนใหญ่ที่เห็นก็คือจะเป็นข่าวทางประเทศไทยนะคะที่แม่สายหรือเชียงรายเชียงใหม่นะคะที่น้ำท่วมเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ FC นะคะหรือพี่ๆชาวไทยก็อาจจะไม่เห็นว่าทางฝั่งท่าขี้เหล็กได้ข่าวว่า น้ำท่วมสาหัสเหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยรู้สถานการณ์ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงเพราะว่าแน่นอนว่าทางฝั่งท่าขี้เหล็กนะคะเราไม่มีนักข่าวไม่มีนักข่าวลงพื้นที่ไม่มีอะไรเลยนะคะก็เลยจึง พี่ๆชาวไทยหรือชาวต่างประเทศเขาอาจจะไม่ได้รับรู้ถึงทางฝั่งท่าขี้เหล็กว่าเป็นยังไงอะไรบ้างนะคะและในวันนี้นะคะมีพี่ FC ขอเข้ามานะคะบอกว่าอยากให้น้องหอมนะคะทำคลิปอยากรู้เหตุการณ์ในฝั่งท่าขี้เหล็กว่าเป็นยังไงนะคะก็วันนี้นะคะน้องหอมเองได้นำคลิปนะคะจาก ประชาชนนะคะทางฝั่งเมียนมานะคะทางคนในฝั่งท่าขี้เหล็กนั่นเองนะคะที่เขาได้ถ่ายไว้เป็นช่วงบางช่วงบางตอนนะคะเพราะว่า พี่ๆทางนักข่าวทางฝั่งไทยก็ได้เข้ามาทำข่าวอยู่ แต่ว่าอาจจะได้เห็นแค่นิดๆหน่อยๆเป็นบางส่วนเองนะคะ เพราะว่าแน่นอนทั้งฝั่งไทยก็เสียหายทั้งฝั่งพม่าก็เสียหายนะคะ แต่เรื่องนี้เราไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้เนาะแต่ว่าวันนี้พี่ๆ FC นะคะ ขอมาอยากให้น้องหอมทำคลิปนี้นะคะ หรือว่าอยากเห็นสถานการณ์ในท่าขี้เหล็กบ้างว่ามันเป็นอะไรขนาดไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้น้องหอมเองก็ได้ไปหาข้อมูลนะคะ หา คลิปที่คนในท่าขี้เหล็กได้ถ่ายไว้นะคะ ว่าสถานการณ์น้ำท่วมในท่าขี้เหล็ก ในช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้นะคะ มันเป็นอะไรยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาให้พี่ทุกคนได้ชมกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้น้องหอมเองขอพากย์เสียงเป็นเสียงของตัวเองนะคะ เพราะว่าในคลิปที่จะมานำให้พี่ทุกคนดูนั้น มันเป็นคลิปที่ลงสื่อโซเชียลแล้วเขาประกอบด้วยเพลงที่มันเศร้าแล้วก็อาจจะมีลิขสิทธิ์ได้นะคะ น้องหอมจึงไม่สามารถนำเพลงเหล่านี้มาลงในช่องของตัวเองได้นะคะพี่ทุกคนเนาะเดี๋ยวน้องหอมเอง จะมาให้พี่ๆทุกคนได้ชมกันนะคะ ว่าเป็นอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ไม่ชอบเพราะมันไม่ใช่ประเทศของตัวเองก็สามารถเลื่อนข้ามผ่านได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ขอมาน้องหอมก็เลยจะทำคลิปมาให้ดูนะคะ และคลิปเหล่านี้ที่น้องหอมจะให้พี่ทุกคนได้ชมก็คือเป็นคลิปที่น้องหอมได้รวบรวมมาเรียบร้อยนะคะ ว่ามันเป็นขนาดไหนทำไมถึงคนไทยถึงต้องเข้ามาช่วยเหลืออะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาให้พี่ทุกคนได้ชมนั่นเองนะคะ และนี่แหละนะคะพี่ทุกคนเป็น น้ำท่วมนะคะในฝั่งท่าขี้เหล็กเนาะอันนี้คือจะเป็นใกล้ๆโรงแรมเรือหรือว่าวันจีวันนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าทางฝั่งไทยนะคะ มีเรือมีสเก็ตจีเฮ้ยอะไรเขาเรียกอะไรนะที่แบบเหมือนมอไซค์ที่ขับบนน้ำนะคะ ช่วยเหลือคนประชาชนด้วยกัน แต่ดูทางฝั่งพม่านี้นะคะ ดูนะคะคือใช้เชือกในการช่วยคนนะคะ และในคลิปนี้ที่เห็นนะคะ ก็ภาษาพม่าเขาเขียนไว้บอกว่า คนไหลไปกับน้ำหนึ่งคนหายไปกับน้ำแล้วนะคะ ตอนนี้คือไม่สามารถที่จะ เรียกช่วยกลับมาได้นะคะ และดูนะคะ อันนี้คือในท่าขี้เหล็กนะคะพี่ทุกคนว่าน้ำแรงและเชี่ยวขนาดไหนนะคะ บอกเลยว่าน้องหอมดูสื่อในท่าขี้เหล็กนะคะ ไม่มีเรือที่แบบกู้ภัยหรือว่าไม่ใช่แบบรัฐบาลอะไรเงี้ยไม่เห็นมีเลยนะคะ ที่จะมาเข้าช่วยเหลือประชาชนในพม่าบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จุดตรงนี้ก็คือจะเป็น หน้าด่านนะคะ พรมแดน สะพานหนึ่งนะคะ และนี่ก็คือท่าล้อนะคะ น้ำท่วมเหลือแต่หลังคานะคะ ตรงตลาดท่าล้อ ถ้าใครๆที่เคยมาเที่ยวจะรู้นะคะ ว่าอันนี้คือตลาดท่าล้อเหลือแต่หลังคาเท่านั้นเองนะคะ โอ้โห ดูสถานการณ์นะคะ ในช่วงที่น้ำท่วมหลายวันนะคะ ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ทางฝั่งท่าขี้เหล็กด้วยเช่นกันนะคะ ที่น้ำมานี่คือน้ำแรงแล้วก็สูงขนาดไหนนะคะพี่ทุกคน โอ้โหอันนี้คือน้ำถึงเอวเลยนะคะแต่จุดตรงนี้เท่าที่น้องหอมสังเกตดูน่าจะเป็นทางฝั่งไทยนะคะแต่เขาเขียนไว้ว่าเป็นท่าขี้เหล็กอ่ะมันดูเหมือนตรงสายลมจอยไม่ใช่สายลมจอย ข้างๆโรงแรมวังทองนะคะที่มีจอด ที่จอดรถนั่นแหละนะคะ และนี่ก็คือจะเป็นสะพาน2นะคะสะพาน2ที่ข้ามส่งสินค้าทางฝั่งไทยยันเมียนมานั่นเองนะคะปกติน้ำไม่เคยขึ้นสูงขนาดนี้นะคะอันนี้คือน้ำเชี่ยวเหมือนกันแล้วก็ถึงเอวนะคะทุกคนคืองดใช้รถใช้มอไซค์เพราะว่าแน่นอนว่ามันใช้ไม่ได้นะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรถหรือมอไซค์ก็เสียหายกันเกือบทุกคนเลยจริงๆนะคะ โอ้โห สงสารมากๆทุกๆคนไม่ว่าทางฝั่งไทยหรือทางฝั่งพม่านะคะทุกคนที่เจอประสบภัยน้ำท่วมนะคะสงสารทุกคนนะคะไม่รู้ว่าแบบน้องหอมเองก็ไม่รู้จะไปช่วยอะไรยังไงได้นะคะแค่เห็นในคลิปก็น่ากลัวมากนะคะ อันนี้คือจะเป็นจุดที่ทำบัตรข้ามแดนที่เราจะไปเที่ยวฝั่งไทยนะคะที่ทำบัตรนั่นเองนะคะ โอ้โห น้ำท่วมสูงมากนะคะ ถ้าไปอยู่ในน้ำนี่คือน่าจะเกินหัวนะคะน่าจะเกินศีรษะของเรา และนี่ก็คือเป็นพี่ที่เขาไปช่วยต้องช่วยดึงเชือกแต่เขาห่วงมอไซค์นะคะก็ไม่อยากปล่อยมอไซค์เข้าใจว่าคนที่กว่าจะหามาได้ไม่อยากสูญเสียอย่างแน่นอนนะคะ และดูอย่างลุงคนนี้ไม่มีใครช่วยเลย ไม่มีใครช่วยเลยนะคะน้ำก็เชี่ยวมากต้องกอดยืนกอดเสาไว้อย่างเดียวนะคะ ดูไม่มีเรือไม่มีอะไรมาช่วยคุณลุงเลยนะคะ เพราะแบบนี้แหละทำไมคนไทยถึงเห็นแล้วมาช่วยเหลือนะคะเพราะว่าเห็นแล้วมา มันสงสารคนที่ไม่ได้กินข้าวก็ไม่ได้กินคนที่แบบ โอ้หลายอย่างมากๆเลยนะคะและนี่ที่น้องหอมนำมาคือเป็นคลิปของพี่น้องชาวทางฝั่งไทยนะคะอยากจะนำมาเปรียบเทียบไม่อยากจะเปรียบเทียบก็ต้องเปรียบเทียบแล้วนะคะพี่ทุกคนเพราะว่าดูในประเทศไทยเขามีของกินอาหารหรือยาส่งให้กับประชาชนของคนไทยและเขาช่วยเหลือกันและ มาเปรียบเทียบกับทางฝั่งนี้แล้วมีใครมาช่วยบ้างและรัฐบาลหายไปไหนหมดนะคะทำไมถึงไม่มาช่วยไม่สงสารชาวบ้านบ้างเลยเหรอนะคะและนี่คือเจ็ตสกีที่ในประเทศไทยเขามีกันเขาขับไปเพื่อช่วยเหลือประชาชนของเขาคนที่ติดอยู่ในบ้านหรือบางคนเป็นคนผู้สูงอายุออกจากบ้านไม่ได้อะไรเงี้ยเขายังมีเจ็ตสกีในการไปรับคนนะคะ แต่ทางฝั่งเราไม่มีนะคะ ดู อันนี้นี่คือจะเป็นภาพสุดท้ายคลิปสุดท้ายนะคะก็คือมีเฮลิคอปเตอร์จากประเทศไทยนี่แหละที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะคะที่มอบส่งอาหารและยาของกินให้กับพี่น้องในชาวท่าขี้เหล็กนั่นเองนะคะในคลิปนี้แหละเป็นไอดอลมากๆเป็นไวรัลมากๆที่ทำให้คนชาวในพม่านะคะออกมาขอบคุณคนไทยเยอะมากๆไม่ใช่มีแค่น้องหอมคนเดียวนะคะที่ออกทำคลิปออกมาขอบคุณเพราะว่ามีเยอะแยะมากมายแต่ว่าส่วนใหญ่คนในพม่าเขาจะไม่ได้เล่น เขาจะไม่ได้แบบมีคนที่กล้าออกสื่ออะไรขนาดนั้นแค่กล้าถ่ายกล้าทำคลิปออกมานิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะคะ และนี่แหละนะคะพี่คนที่คลิปน้องหอมรวมมาให้พี่คนได้ชมนะคะแล้วก็คือบอกเลยว่าเห็นแล้วก็สะเทือนใจแล้วก็เศร้าใจมากๆนะคะกับเหตุการณ์ที่น้ำท่วมเกิดณตอนนี้เพราะว่ามันเป็นภัยสงครามอย่างที่บอกภัยธรรมชาตินะคะคือมันไม่มีใครที่จะสามารถไปห้ามให้ไม่ให้มันเกิดไม่ได้นะคะเพราะเรื่องนี้คือทุกคนทุกฝั่งได้รับผลกระทบเหมือนกันหมดเลยนะคะทำไมถึงอยากจะเปรียบเทียบนะคะไม่อยากเปรียบเทียบก็ต้องเปรียบเทียบแล้วเพราะปกติเป็นคนที่ ไม่อยากจะเปรียบเทียบอะไรเพราะว่าแต่ละประเทศนั้นมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วแน่นอนแต่พอรู้ว่าตอนนี้นะคะประเทศไทยและก็ประเทศพม่าได้รับผลกระทบน้ำท่วมขนาดนี้และรัฐบาลของเราไปไหนนะคะดูอย่างเช่นประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นนายกหรือว่า ในหลวงของแผ่นดินไทยนะคะแล้วก็ลูกของนายหลวงอีกนะคะเขายังมาลงพื้นที่นะคะและ คนไทยคนดังต่างๆก็มาลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือคนไทยคนประชาชนด้วยกันนะคะแต่พอทางฝั่งเรามีไหมนะคะไม่เห็นเลยเท่าที่ดูในสื่อนะคะน้องหอมไม่เห็นมีรัฐบาลอะไรมาช่วยเลยคนในประเทศในท่าขี้เหล็กนะคะได้รับความเดือดร้อนอย่างมากนะคะจะอธิบายให้ฟังน้องสาวคนนี้เขาบอกว่าแล้วคุณหายไปไหนในยามที่เราทุกข์และลำบากขนาดนี้ทำไมคุณไม่มาช่วยบ้าง คนที่ทางฝั่งไทยเขามาช่วยเขามาให้อาหารของกินอะไรเงี้ยแล้วทางแล้วคุณล่ะมีไหมอะไรเงี้ยคือแบบ มันเห็นแล้วมันเศร้าซึ้งใจมากคนที่อยู่ในเจอในเหตุการณ์น้ำท่วมอ่ะมันไม่มีครอบครัวของคุณไงคุณก็เลยไม่เข้าใจว่าต้องเจอขนาดไหนต้องเป็นอะไรยังไงคุณไม่เข้าใจในจุดตรงนี้ไงอะไรเงี้ยเพราะแบบนี้แหละ ประเทศมันก็คือแบบอยู่ได้แค่นี้คือไม่อยากพูดก็คือ ทำให้พูดอ่ะเพราะว่า จริงๆแบบ เขาไม่รู้สึกสงสารประชาชนในประเทศเขาเลยหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันแตกต่างจากประเทศไทยมากประเทศไทยนี่คือ ไม่ว่าจะเป็นนายกหรือในหลวงหรืออะไรก็แล้วแต่เขารักคนของเขาและคนประเทศไทยคนไทยด้วยกันเขาก็รักกันนะคะและทุกวันนี้ที่น้องหอมเห็นสื่อในท่าขี้เหล็กที่มีรถมีอะไรมาช่วยก็เห็นจากน้ำพักน้ำแรงที่คนรวยคนที่เป็นเศรษฐีคนที่เขามีตังค์เท่านั้นที่เขาออกมาช่วยคือน้องหอมไม่เห็นแบบลงในสื่ออะไรที่แบบมีรัฐบาลมาช่วยเลยไม่มีทหารเลยแม้แต่คนเดียวนะคะแล้วก็หลายๆคนนะคะทางฝั่งไทยเขาก็บอกเหมือนกันว่าทหารมีไว้เพื่ออะไรนะคะน้องหอมก็เพิ่งเข้าใจวันนี้และแตกต่างจากประเทศของน้องหอมบ้างและทหารประเทศของน้องหอมมีไว้เพื่ออะไรทำไมไม่มาช่วยประชาชนในยามที่ลำบากในยามที่มันเกิดเหตุแบบนี้ทำไมถึงไม่ออกมาช่วยนะคะ อย่างประเทศไทยนะคะคนไทยด้วยกันเขามีประสบภัยน้ำท่วมนะคะไม่ว่าจะเป็นทหารหรือกู้ภัยนะคะทหารเต็มบ้านกู้ภัยเต็มเมืองนะคะที่มาช่วยในจังหวัดเชียงรายแม่สายนะตอนนี้นะคะแล้วก็ประชาชนอีกมากมายที่เขามีตังค์ที่กำลังทรัพย์ที่เขามีเขาสามารถช่วยเขาออกมาช่วยประชาชนเขาออกมาช่วยคนไทยด้วยกันและกับประเทศเราล่ะมีอะไรนะคะมีแต่เสียกับเสียแล้วก็คือแบบ อธิบายไม่ถูกอะยิ่งพูดยิ่งแบบรู้สึกไม่ดีเลยนะคะกับเรื่องนี้มากๆนะคะ ก็คือยิ่งคิดแล้วก็ยิ่งเครียดนะคะก็เดี๋ยวก็น้องหอมเองจะหาเวลานะคะเพราะว่าในช่วงนี้พี่พลยังติดงานอยู่น้องหอมจะหาเวลาแล้วก็อยากจะไป ดูในพื้นที่ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเท่าที่น้องหอมเห็นในสื่อคือ น้องหอมเห็นคือแบบขี้โคลนโคลนดินอะไรเงี้ยคือดูจากสภาพแล้วมันไม่ประเทศไม่น่าจะกลับมา เหมือนเดิมอ่ะมันจะต้องใช้เวลาอีกนานอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ น้องหอมไม่ได้แบบว่ายังไงอะไม่ได้ดูถูกในประเทศของเราแต่ว่าอยากจะมาเปรียบเทียบให้คนดูได้เห็นว่าประเทศของเรากับประเทศเพื่อนบ้านมันแตกต่างกันขนาดไหนนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่น้องชาวไทยนะคะที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องชาวในท่าขี้เหล็กนะคะอย่างที่บอกเพราะว่าในเรื่องแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นนะคะถ้าไม่เกิดกับตัวเองถ้าไม่เจอกับตัวเองจะไม่มีวันที่จะรู้สึกและไม่เข้าใจหัวอกคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นว่าเขารู้สึกอะไรยังไงนะคะบอกเลยว่าทุกวันนี้ดูแต่ข่าวน้ำท่วมดูไปสงสารไปก็แอบร้องไห้ไปเพราะว่าสงสารทุกคนที่เขาเจอประสบภัยนะคะไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นแต่ว่า ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะคะยิ่งพูดยิ่งเศร้าเลยนะคะแล้วก็ในความคิดเห็นนะคะพี่ๆทุกคนมีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะกับเรื่องนี้นะคะก็สามารถคอมเมนต์มากันได้นะคะแล้วก็พี่ๆขอมาอยากเห็นสถานการณ์ในช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมานะคะน้องหอมก็ได้มาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะก็ถ้าชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะคะแล้วก็ทุกคนที่เข้ามานะคะจงคอมเมนต์ในสุภาพด้วยนะคะอย่าดราม่าหรือว่าอย่ามีเรื่องอะไรที่แบบคอมเมนต์มานี้ไม่ดีนะคะเพราะว่าถ้าคอมเมนต์มาได้ดีไม่ดีนะคะก็ระบบอาจจะตัดไปอัตโนมัติเลยนะคะก็จงพี่ๆทุกคนจงคอมเมนต์มาในสิ่งที่ สุภาพกันนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ น้องหอมเองก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องหอมด้วยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทางฝั่งท่าขี้เหล็กและทางฝั่งไทยนะคะ ก็และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ